ขอโทษครับ มาถึงบูธของ Volvo นะครับผมซึ่งทางบูธเนี่ยอาจจะจัดแล้วดูแบบคลีนๆจัดดูแล้วไม่ดูรกมากสักทีเดียวนะครับผม ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นรถแบบสไตล์ SUV อะไรพวกนั้นนะครับผมก็ V60 นะครับ XC60 แล้วก็ XC90 นั่นเองนะครับผม ตรงกลางจะเป็น XC40 ที่เป็นแบบ plug-in อยู่เนาะ ส่วนทางด้านขวานะครับผมก็ จะเป็น S90 นะครับS60 ก่อนแล้วก็ S90 นะครับผม แล้วก็เป็น XC90 น่าจะเป็นตัว Inscription นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นชุดแต่ง R Design นะครับผม แต่ว่าที่เด่นมากๆเลยคือนี่ C40 ครับรถไฟฟ้า 100% รุ่นที่ 2 ของทาง Volvo ที่ทาง Volvo ประเทศไทย ได้นำมาจำหน่ายนั่นเองนะครับผมซึ่ง ตัวนี้จะแตกต่างจาก XC ก็ พูดง่ายๆเลย ถามว่า โฉมและรูปลักษณ์เนี่ยมันจะต่างกันมากไหมนะครับ เดี๋ยว XC40 Pure Electric เนี่ยก็จะมีการ minor change นะครับปรับหน้าตาให้มันดูโค้งมนกับเหมือนกันกับ C40 เนี่ยแหละครับผม แต่ที่แตกต่างเลยคือ 1 ลายล้อแม็กครับ อย่างที่ 2 ก็คือตัว ดีไซน์นะครับ ทางด้านหลังนั่นเองนะครับผมซึ่ง นี่ท้ายมันจะเป็นทรงแบบพวกแฮชแบ็กเป็นทรงสไตล์ coupe นั่นเองนะครับผมท้ายมันก็ตัดแบบนี้เนาะ รวมถึง rear spoiler ทางด้านหลังนะครับอันนี้คือหล่อมากเลย นี่เป็นไงด้านหลัง หล่อมากเลยนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาจะมีเข้ามาจำหน่ายนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว XC40 เป็นระบบขับเคลื่อนเดียวกันกับ XC40 Pure Electric เหมือนกันหมด นะฮะจะแตกต่างอย่างที่ผมบอกจะแตกต่างกันที่ดีไซน์ซะมากกว่านะครับ ระยะการขับขี่เหมือนกัน แต่ว่า pattern นะฮะ pattern หรือว่าการออกแบบหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆภายในรถเนี่ย จะถูกปรับเปลี่ยนไปให้มัน ดู ยังไงดีล่ะ ดูรักโลกมากยิ่งขึ้นอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้างประตูไม่ว่าจะเป็นพรมนะครับหรือว่าพวกเบาะหรืออะไรก็ตามเนี่ย ใช้วัสดุ ของการ reuse เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับผมเรียกได้ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรักโลกละกันนะครับผม นี่ ปึ๊บ และอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างนะครับผมก็คือตัว trim นะฮะตรงนี้ได้มีการออกแบบใหม่มานะฮะเป็น inspiration ของเทือกเขาของทางสวีเดนนั่นเองนะครับผมแล้วเขาก็จะมีแสงเรืองแสงตอนกลางคืนมานะครับ หน้าจอเหมือนเดิมหัวเกียร์เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็นหัวเกียร์ R Design แบบสปอร์ตแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบเด่นมากๆเลยคือ กระจกบานใหญ่ด้านบนนะครับผมที่ จะไม่ได้เหมือนกับ XC40 XC40 Pure Electric เนี่ยจะเป็น ซันรูฟใช่ไหมครับผมแต่ตัวนี้ได้กระจกกรองแสงที่จะช่วยกันเรื่องแบบรังสี UV อะไรพวกเนี้ยมาทั้งบานแบบนี้เลย อันนี้คือไฮไลท์เลยนะ นี่ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมไว้ มีรถคันจริงมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำมาทดสอบกันให้ดูเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ส่วน ทางด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดู ทางด้านหลังบูธก็จะมี XC40 Pure Electric มาให้ดูนะฮะ <laughs> นี่ ทางด้านหลังก็จะเป็น XC40 Pure Electric นะครับผมที่เขามีจัดแสดงมาให้ด้วยสีเขียวนี่เป็นสีที่ค่อนข้างขายดีในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็มี โชว์เกี่ยวกับพวกการวางแบตเตอรี่ให้ดูนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะพวกนี้ นี่ หน้าตาของเจนนี้เนี่ยมันจะยังคงมีความ เหลี่ยมอยู่นะครับแต่อนาคตก็จะแบบมนๆอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็คร่าวๆของบูธ Volvo มีประมาณนี้นะครับผม โอเค